โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักบ่ครับ คักบ่มื้อนี้ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับพี่น้อง ดังไฟอยู่เถียงนากัน ดังไฟขึ้นไว้ กะว่าไอ้สิพาไปยามหรี่เนาะ เอ้ยตอง นี่ครับ มากันสี่ห้าคนครับ ดังไฟอยู่เถียงนา บรรยากาศกลางคืน นี่
โหนตาไม่โหนเจ้า
พี่ไอ้ซักก็มานำกันนี่แหละครับ ดังไฟก่ออยู่เถียง เดี๋ยวสิพาไปยามหรี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มาฮอดแล้ว มาฮอดหรี่แล้วครับ สิพาพี่น้องมายามหรี่ยามต้อน เบิ่ง น้ำไหลเข้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งว่าไอ้มีปลาบ่เนาะ ไอ้ตองเนาะ น้ำไหลเข้าเตินๆเลยครับ
มันก็คืออยู่หาปลามาไปเถียงอ่ะ
อ่ะ มาตักสิล่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลาเข้าหรี่ครับ เบิ่ง ปลาดุก ปลาดุก ปลาขาว โอ้ สะออนบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง มาเก็บนำกันเด้อครับนี่ นี่ ปลาดุกอีอุย ปลาดุกอีอุยงามๆเลยครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลาขาว ปลาดุก ปลากระแยง ปลาเสื่อมครบเลยครับ
อภิเทพไปทั้งหมดเลยนะ
นี่ครับ ปลาเฮา พี่น้อง เบิ่ง ติดขวดใบใหม่ออกก่อน เออ สุดยอดบ่ครับ ปลาดุก โอ้ มื้อนี้มาหาอยู่หากินเนาะ มายามหรี่บ่เอ่ยโอ้ กะสุดยอดเลยครับ เบิ่งผลงาน
มา ปลาเนื้ออ่อนจ้า
นี่ ปลาเสื่อมตักขึ้นมาแล้วครับ โอ้ย ปลาเสื่อมงามๆเลยกับปลาดุก ตาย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  ปลาดุก ปลาดุกอุย ปลาดุกนาเฮา ปลาขาวนี่ งามคักกระดอกกระเดียกกระดอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไอ้พี่โอเฮาก็กำลังตักใส่ถุงอยู่ครับ เบิ่ง เป็นกระสอบเลยที่นี่ เออปลาขาวหลายครับพี่น้อง ปลาเขาลีเฮา
เอาเบิ่ง
นี่เบิ่ง ตักใส่กระสอบคักๆเลยนะนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งคุณนะ เบิ่งเอาเลยครับ
อันนี้มันหลายเป็นไง
โอ้ยปลาดุกอีอุยเนาะ มาเก็บปลาลีซอยกันครับพี่น้องเอ้ยที่นี่ คักกระเดียกก็ดอก
กลุ่ม
เออกุ้งก็งามเนาะ
กลุ่มนี้สวยงามเลยพี่เทพ
โอ้กุ้งหลายตัวนี่
ไฟบังน้ำเนี่ยน้ำมันบ่ไหลโอ้แต่มื้ออื่นที่มาเก็บเอากุ้งพี่เทพ
ตาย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  โอ้ ปลาเฮาเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เบิ่งแน่ขวดเอาขวดเอาเลยครับ สุดยอดวะครับพี่น้อง ในกระสอบเลยนี่ใส่กระสอบ ปลาดุกงามๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเขา
ผมมันดี เหลืองอุ้ยหุย
เดี๋ยวก็จะเก็บกันเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง เบิ่ง เต่าหน่อยก็มีเนาะพี่น้อง เทิงเต่าเทิงกระปูเลยครับ เขามา
เอาถ้วยมาใส่
บ่อึดแต่แนวกินเลยครับพี่น้องเอ้ย กุ้งหอยปูปลา อยากพามายามบรรยากาศที่เด้ครับพี่น้องเอ้ย ชีวิต
มาแต่พบ
บ้านนาเฮา ก็พามากลางคืนเนาะพี่น้องเอ้ยก็บ่ค่อยเห็นไอ้ บรรยากาศปานใด มายามลียามคืนแต่ว่ามาหัวค่ำนี่จะได้เห็นบรรยากาศป่าเขาเลยครับ พามายามแลงเห็นแต่น้ำเขาลีเติ้นๆเลยครับ กับป่า อยากให้พี่น้องมาเก็บนำกันเด้ครับ
ผมหักมั้ย
นี่ครับ เก็บใส่
เห็นบ่
กระสอบมาเมื่อกี้
บักหอยไป
มันอยู่ในกระสอบนี่บ่ค่อยเห็น
เอาโตมันไงล่ะเพิ่นสิเอาของเพิ่นไปเฮ็ดหยัง
นี่หยัง
ปลาสลิด
อยู่ไฮ่นาเฮา
บ่มันสิเอาไปปล่อยใน
โอ้ยบรรยากาศ ไฟลุกบึมๆอยู่เถียงนี่แหละครับ
อืม
มายามลียามตอนกัน
น้ำดารถอีพอน้ำดารถนี่เด้น้ำขวดหนึ่ง หลายบ่ เนาะตามเทมันตักที่แหละ
นี่เอาไฟนี่ไป ดังเก็บเลยนี่
โอ้ยมายืม
ไอ้นี่ห้อยบาทเขา
นี่ครับ ขึ้นมา
ทาง
ไปเอาไอ้ ปลามารอบแรกครับเฮาก็มา ดังไฟอยู่เถียงก่อนเนาะ
จีหอยพร้อมว่าซั่นนะ
จีหอย ไล่ยุงครับ ยุงหลายยามคืน โอ้ย
นี่บ้องหอย
บรรยากาศยามคืน
นี่บ้องหอยบ้องหอยนี่ นี่หอย
หอยกี
<laughs> อะไรหอยจี ให้เบิ่งด้วยเดียวพ่อ
เอาเรา
แก้มมันเนี่ย
เสบียงเฮาก็เตรียมมาพร้อมเลยครับมื้อนี้
เอาพันปากลง
มา
เพราะว่าพันปากลงดิ
เตรียม
บ่เขาไป
ยำลงยำลีนี่เอามาพร้อมเลยครับ
เขาบ่ทันได้วัดละมั้ง
อัน
นี่หยัง
บ่ทันได้แบ่งแยกแบ่งแยกมันจะแบ่งแยก
แก้มเนี่ยแก้มเราเลย
ตำใส่มะขามบอลนู่นดิ
คือว่าทำมาทำนี้ บ่จักว่าพื้นที่ของมันของมันพื้นที่
ใส่บักย่อมนะ เทพมัน
มันก็จักว่าความกัน
บักกระปูน้อยยำเลย
ก็คือทางของอัน คือกินไปเลย
<laughs>
ก็สิกินไปเหลือตัวปูคนขี้เหลาเนาะ กินได้บ่ได้เนาะ เอาเจ้าบ่ทอด
มันใส่แสงพระอาทิตย์มันนะแบบมันไปห้องประสาทไป
เออ อืม
ยังเว้นมันสิชาเขาอยู่มัน ยานี่ยังเสียบกันชาไฟเลย
อืมนี่ก็เสียบไฟได้ โซลาร์เซลล์ก็ได้อันนี้
ได้หาหกเจ็ดชั่วโมงจ้ะ
อุปลาซิวอยู่หน้าครับพี่น้องอยู่เถียง แซ่บเลยครับนี่
แม่นอันฟังแกจะเป่าเก่งบุเด้อ
<laughs>
แม่ปลาซิวปฏิวัติ
เห็นแต่แม่ปลาซิวว่าบัดนี้
เออพี่เห็นไหม
มาเฮาก็ยามเบิดคืนแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หายามลียามตอน แป๊บเดียว เขามาอีกแล้ว โอ้ กระปงกระปูบ่อึดแนวกินเลยครับพี่น้องเอ้ย มาเก็บใส่กันเด้อ
ปลาไข่
ปลามีแต่ไข่ๆเลยครับ ปลาคูล่ามงามๆเด้อ โอ้ย ตัวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฝ้าลีเบิดคืนแล้วครับ ยาวๆเฮ็ดพี่น้องได้เบิ่ง อันนี้ไอ้ลีอันนึงเด้เดี๋ยวมีลีสองอีกครับ นี่ทางที่ไปยามลีอีกลีนึงเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปสองลีมื้อนี้ พาพี่น้องชมยาวๆเลยครับ อุ้ย เบิ่ง เขียดหน่อยเนาะ เขียดหน่อยมันน้ำไหลแห้งครับ มันไปไสบ่ได้ เดี๋ยวที่พาลงไปเบิ่งลีนี่พี่น้องเอ้ย
ปลาหลายตัว
พ่อใหญ่หมอนลงไปซองมือแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักบ่ครับคักบ่มื้อนี้ ปลากองเก่งเพ่งเลยครับโอ้ย สุดยอดบ่ครับ นี่ โอ้ย อยากให้พี่น้องมาเก็บนำกันเด้อครับนี่ น้ำไหลเข้าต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 าเลย สอนบ่ เบิ่ง ปลาดุก ปลาดุกใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ย คักๆ เลย ปลาขาว ปลาขาวมีแต่แม่งามๆ เลย นี่ เดี๋ยวจะเอาไอ้กระสอบ อย่าว่าแต่ถุงเลยเนาะครับพี่น้อง เอากระสอบมาใส่เลยแบบนี้ หลายไปนี่ กระสอบใหญ่ๆ มาใส่เลยครับ เบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย รีวิวให้เบิ่ง หาอยู่หากินเนาะครับนี่ บ่าวเทพก็เฮ็ดลี่เฮ็ดต้อนไว้นี่แหละครับผม มันๆ กันพี่น้อง นี่ บรรยากาศไอ้ก้นลี่เขามันก็กลางคืนบ่ค่อยเห็นปานใด ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งก้นลี่ นี่ เวลาน้ำเข้าเด้อครับพี่น้อง เข้าคักบ่ สุดยอดบ่ครับนี่ ครับพี่น้องครับผม สำหรับไอ้อันนี้มายามลี่คืนที่สองครับผม เบิ่ง กะปูกะ โอ้ กะปูหลายครับผมนี่
ปูหลายตัวสิเอาไปดองหมดเด้อ
ดองแซ่บๆ เนาะ ไปใส่ตำส้มครับพี่น้อง เบิ่ง ปลาก็พอได้อยู่ครับ คืนที่สองของการได้ยามลี่ครับ ฝนก็ตกลิ่นๆ มื้อนี้ก็ฝนตกลิ่นๆ อยู่คือเก่าครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ กะปู กะปูหลายครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้กะปูไปแจ่ว ไปแจ่วไปก้อยเลยครับนี่ แหม ขึ้นมาข้างตาฝั่งเลยครับพี่น้อง เบิ่ง ไต่ง่อมๆ เลยครับ นี่ครับ ปลาเฮายามลี่มามื้อนี้ โอ้ เทใส่กะละมังปูนเลยครับพี่น้องเอ้ย
กะปูมาดองพอไหม สิเอาเด้อผู้ขาเนี่ย
พุ้นน่ะ บ่ธรรมดาครับพุ้นน่ะ โอ้ย คักแน่เลยครับผม เบิ่งเอาเด้อครับนี่
โอ้ย โอ้ ถ้ารอเบิดคืนนี่ก็สิได้หลายอยู่
บ่ มื้อคืน
นี่แหละครับ คืนแรก
ไปลักยามมันมื้อเช้าหลายอยู่
คืนแรกของการพาไปยามปลาหรี่เนาะพี่น้อง นี่ เบิ่ง ปลาค่อปลาดุกใหญ่ๆ เลย
อันนี้ขึ้นมาบางหันนี่มื้อ
นี่แหละครับ คืนแรกเฮ็ด ยามขึ้นมาสดๆ กันเลยครับ คักขนาดบ่พี่น้อง เบิ่ง
เกียร์รถเสีย
เกียร์รถเสีย
โอ้ กะละมังหนึ่งเลยครับพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอาพี่น้อง
มันหมาเนาะครับ สำหรับมื้อนี้หาอยู่หากินครับพี่น้อง นี่แหละ คืนแรกของพาไปยามหรี่เนาะครับ
ที่ใส่กันหมด
ก็นี่ โอ้ ปลากด ปลากดตัวใหญ่เลย โอ้ย ปลากดปลาค่อ
เอาเลือกปลาค่อออก
สุดยอดเลยครับ มา
เลือกปลา นี่แหละ
สำหรับไอ้คลิปนี้เนาะ ความสะใจ สะใจให้เอ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับ สะใจในการยามหรี่นี่ ก็จะขอไอ้จบคลิปแค่นี้แหละครับ นี่ มันหมานเลยครับ คืนแรก
ตายแล้ว
หาอยู่หากินครับพี่น้อง
เสียปลาสลิดไป
ก็สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชมครับผม